สาวแก้มบุ๋มออกมาเผยคลิป จัดทริปสวีทกันกับพี่พีททำทะเลภูเก็ตหวานฉ่ำค่ะ ปีนี้เนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งปีทองของหนุ่มพีทและแก้มบุ๋มนะคะ จุงจะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์กันในปีหน้าค่ะ หลังจากมีซีนคุกเข่าขอแต่งงานกันไปก่อนหน้ารวมถึงผู้ใหญ่ทั้งสองก็ได้มีโอกาสเจอกันแล้วค่ะ นับถอยหลังอย่างแก้มบุ๋มและพีทยิ่งหวานฉ่ำกันมาเรื่อยๆล่าสุดทั้งคู่ก็ควงกันไปสวีทที่ทะเลภูเก็ต หลังจากทำงานอย่างหนัก ทั้งคู่ก็ได้เผยภาพนะคะ แก้มบุ๋มเองได้โพสต์รูปคู่กับพี่พีทในสระว่ายน้ำหลายช็อต พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ ทำไมคนอื่นเขาถ่ายที่สระว่ายน้ำและสวยจัง นี่พยายามคัดแล้วคัดอีก รูปชุดนี้คือสวยที่สุดของทริปนี้แล้วนะ พยายามเต็มที่แล้วคราวหน้าเอาใหม่นะคะ ซึ่งในครั้งนี้ก็มีการติดแฮชแท็กว่าแก้มบุ๋มด้วย แต่ถึงแก้มบุ๋มจะบอกว่ารูปไม่สวย แต่คนที่เห็นจะบอกว่าน่ารัก เช่น เป็นสระว่ายน้ำที่ไม่มีความเซ็กซี่เลย มีแต่ความน่ารัก หลายๆคนเองบอกว่า รอบหน้าเนี่ยขอแบบบิกินี่แซ่บๆเลยนะ บิกินี่แซ่บๆไปเลย เอ็นดูพี่พีทต้องไปเรียนถ่ายภาพเพิ่มนะคะ จะเป็นอย่างไรคะวันนี้เก็บภาพมาฝากกันมาชมกันค่ะ